สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับน้องที่นี่เลยนะคะ วันนี้จะเป็นงาน มิตไมล์ Festival นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ที่ 2 วันที่เมืองทองธานีนะคะ ก็คือวันที่ 11 กับวันที่ 12 นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะไป ทดลองขับขึ้นตรงนี้กัน แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ขึ้นไหมคะนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันใกล้หมดเวลาแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะรีบพาเข้าไปข้างในเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงในงานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาชมรถกันที่มิตซูของเรานะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรน่าดูกันบ้างนะคะ แล้วงานนี้มีอะไรบ้างให้เราให้ลูกค้าได้เข้ามาทดลองขับให้มา ทดสอบสมรรถนะของรถและที่สำคัญที่สุดนะคะ เราจะได้เจอนักแข่งตัวจริงอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูรถกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Xpander GT ที่แต่งออกมาได้แบบสวยมากๆนะคะ ลองดูลายสติกเกอร์ด้านข้าง ตัวนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์ลาย RBS นะคะ ก็คือน่าจะเป็น ผู้สนับสนุนก็น่าจะเป็น RBS Accessory นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงสี เทาแล้วก็สีดำนะคะ มาดูชุดสเกิร์ตด้านหน้าสวยๆของ RBS กันเลยนะคะ ตัวนี้เลย
เชื่อมต่อได้ทั้งระบบ HDMI USB นะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลและหูฟังแบบอินฟราเรดด้วยค่ะทำให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยรู้สึกเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง
แล้วนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นแคปเตี้ยนะคะ ตัว Ralliart ของเรานะคะ ตัวนี้เป็นแคปเตี้ยสีดำนะคะ งานนี้เน้นๆก็คือ Ralliart นะคะ แล้วแต่งแม็กเลนโซ่สวยๆแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าเราจะเจอรถคันนี้กันแล้วในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะคะ
รถคันเดิมๆจากโรงงานนะคะขับขี่ได้ขนาดนี้เลย ที่เขาเรียกว่าคันแกร่งต้องลองค่ะ
แล้วมาดูกันต่อที่คันนี้เลยนะคะกระบะ 4 ประตูตัวนี้ 4 ประตูสีส้มนะคะ ติดสติกเกอร์สวยๆด้านข้าง
เลยค่ะในรูปแบบของ Ralliart
แล้วใส่แม็กเลนโซ่ตัวนี้
และด้านหลังนะคะของทาง Ralliart ค่ะแผ่นกันโคลน Ralliart ค่ะพื้นผูกกระบะท้าย Ralliart ชุดตกแต่งสติกเกอร์ด้านข้าง Ralliart ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคุณสามารถหา จับจองกันได้นะคะในราคาเริ่มต้นค่ะเพียงแค่
เนี่ยนะคะเราก็ฟังเขาไปเรื่อยๆนะเขาก็จะโฆษณา
ในงานนะคะขับฟรีให้เลยค่ะถึง 90 วัน แล้วก็สามารถเป็นหล่อโดนใช้งานดีพร้อมรับ
คันนี้นะคะเป็นตอนเดียวตัวโชว์ของเราเลยแล้วตัวขายของพวกเรานะคะ
ด้วยค่ะฟรีประกัน
ตอนเดียวโฟ
1 ปีฟรีรับประกันคุณภาพพร้อมค่าแรงเช็คระยะนานให้คุณถึง 5 ปีเต็มอีกด้วยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามที่ปรึกษาการขายจากมิตซูบิชิได้ทุกท่านเลยค่ะ
และตัวนี้ก็จะเป็น 4 ประตูนะคะ4ประตูสายแคมป์แล้วก็สายท่องเที่ยวนะคะ
มาที่รุ่นนี้กันบ้างนะคะสำหรับ Mitsubishi New Xpander
และนี่คือรถแข่งของพวกเรา
Xpander Possibility เป็นได้มากกว่าค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะตอบโจทย์มากๆ
วันนี้นะคะก็จะเก็บภาพบรรยากาศตอนใกล้ปิดบูธแล้วนะคะเพราะว่าเรามัวแต่ไปแต่งรถนะคะวันนี้ก็เลยจะได้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาขึ้น ตรงโน้นกันนะคะโอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยวันนี้ สำหรับใครนะคะที่มีลูกเล็กเด็กแดงมาด้วยนะคะก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะของเรานะคะมีสถาน เลยนะคะในระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่คุยกับที่ปรึกษาการขายหรือ ทดลองขับอยู่นะคะก็เด็กๆเขาก็เล่นได้ตามสบายเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะมีในช่วงกลางวันก็จะมีพนักงานดูแลให้ด้วยนะคะไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ
ยังแจกต่อค่ะแจกอย่างต่อเนื่องค่ะใครยังไม่ได้เดินมาเลยค่ะตอนนี้ ใครอยากยกอุ้ยน่ารักมาก
น่ารักสุด
จริงๆนี่ พี่คะจริงๆอยากว่าไม่มีอำนาจนั้น
ไม่น่าได้นะไม่น่าได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใครยังไม่ได้รับมาเลยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้เหมือนกันค่ะ คุณพี่กดไลค์หรือยัง
เข้าเลยค่ะ Facebook
กดไลค์
นะคะ กดไลค์กดแชร์
รับค่ะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วนะคะอัตราดอกเบี้ยดีๆคุณยังได้รับค่ะกับโปรโมชั่นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะที่คุณจะได้พบกันเฉพาะภายในงานนี้เท่านั้นอีกด้วยค่ะเน้นย้ำเลยนะคะว่ามาลงทะเบียนทำการทดลองขับรถยนต์จากทางมิตซูบิชิได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณสามารถเลือกได้ด้วยตัวคุณเองค่ะนั่นเองค่ะสำหรับการลงทะเบียนนะคะทดลองขับรถยนต์จากทางมิตซูบิชิค่ะเงื่อนไขเดียวคุณจะต้องพกใบขับขี่มาด้วยนะคะซึ่งใบขับขี่นั้นจะต้องไม่หมดอายุหรือหมดอายุอนุโลมให้ไม่เกิน6 เดือนตามกฎหมายกำหนดค่ะถ้าเกิน
ข้างหลังของน้องตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกรถ Xpander Cross และรถ Xpander นะคะก็คือจอดเรียงโชว์กันแบบนี้เลยนะคะให้เห็นหลากหลายการแต่งนะคะหลากหลายสไตล์นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีต่อให้นะคะก็คือคลิปนี้เดี๋ยวจะมีการถ่ายทำ2วันนะคะเดี๋ยวเก็บภาพทีเดียวเลยแล้วก็เอาไปรวบรวมให้นะคะเพราะว่าวันนี้6 โมงเย็นแล้วเห็นพระอาทิตย์ตกไหมคะตอนนี้เราก็คือไม่ทันแล้วนะคะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราพามาลุยกันเต็มที่เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ